100 35วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระดับภาษากัน informal แปลว่าระดับภาษาแบบไม่เป็นทางการ formal ระดับภาษาแบบเป็นทางการตัวอย่างเช่น informal yesterday formal the day before informal today formal this day informal tomorrow formal the day after informal soon formal shortly informal now formal comment below ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้และคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ